สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารี ราชินีพระจันทร์นะคะ ในครั้งนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กันเช่นเคยค่ะ ในครั้งนี้นะคะเราจะทำนายตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 นะคะ ก็คือ 7 วันเนี่ยรอบสัปดาห์พอดีเลย ของเดือนกรกฎาคมนะคะ ต้นเดือนเลยทีนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ หรือผู้ใดที่ทราบลัคนาตนเองว่าอยู่ราศีเมษนะคะ ก็ตรวจสอบดวงชะตาได้ที่คลิปนี้เช่นเดียวกัน ก่อนอื่นต้อง เรียนให้ทราบก่อนว่าชาวราศีเมษเนี่ย เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่ดาวประจำตัวนั่นก็คือดาวอังคารนะคะ ชาวราศีเมษมีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร เป็นนักรบนักรักนักเดินทางนะคะ นี่คือพื้นดวงนะ แต่ทีนี้เนี่ยเดือนกรกฎานะคะ เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยอ่อนแรงลงนะคะ อ่อนแรงก็คือไม่เข้มแข็งมุมดีๆ หรือด้านดีๆของดาวอังคารเนี่ยนะคะ ที่จะส่งผลออกมาเนี่ยมันก็จะ อ่อนแรงลงนะคะ เมื่อดาวประจำตัวอ่อนแรงลง ก็จะส่งผลให้มุมดีๆของเรามีอะไรล่ะ มุมดีๆของชาวอังคารก็คือขยันกล้าแข็งเนี่ยเขาดูที่อังคารนะคะ อาจจะรู้สึก ใจฝ่อไป อาจจะรู้สึกหมดไฟท้อแท้ในการทำงานนะ พอมาดูกับหน้าไพ่มันก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ มันมีเรื่องถอดใจ มีเรื่องอยากจะพัก อยากจะเบรกอยู่นะคะ รวมถึงดาวพฤหัสเองก็ไปตกอยู่ที่ภพมรณะ ความ พฤหัสเนี่ยในภพมรณะนะ ถ้า มองในพฤหัสเป็นดาวคุณธรรม เป็นดาวดี เป็นดาวดวงใหญ่ที่ให้ผลทางเรื่องความสุข ความรู้ การปกป้องคุ้มครอง เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละสติปัญญาอะไรก็จะ เลอะเลอะเลือนเลือนมึนมึนงงงนะคะ ความจำที่เคยจำได้ที่เคยมีความจำบรรเจิดก็ สับสนซะอย่างนั้นนะคะ หรือพฤหัสอีกแง่หนึ่งนั่นก็หมายถึงผู้ใหญ่ที่เคยให้ความ อุ้มชูสนับสนุน กลับเป็นปัญหานะคะในเรื่องนี้อันนั้นดูในทางเรื่องของดวงดาวนะ แต่ทีนี้พอเรามาเปิดไพ่ยิปซีดูนะคะ รวมๆแล้วเฮโรแฟนนี่ก็คือไพ่ดาวพฤหัสเป็นไพ่หมายเลข 5 ของยิปซี ดาวพฤหัสก็คือเลข 5 เนี่ยแหละ เฮโรแฟนขึ้นเนี่ยหมายถึงว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะคะจะ เขาเรียกว่าต้องไปเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่ทีนี้มันเกี่ยวพันยังไง มีเรื่องของการพักเบรกนะคะ ตรงนี้เนี่ย รวมทั้งไพ่ข้างๆเนี่ยรอบๆตัวเนี่ยอาจจะผิดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนี่ยแหละนะคะแต่ว่า Hierophant ขึ้นเป็นไพ่ตัวตนนะคะนั่นหมายถึงว่าคุณเองคุณก็จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัดศาสนาโรงเรียนแบบนี้นะคะยิ่งมีไพ่ ใบนี้นะคะ4ดาบเนี่ยคือการเบรกการหยุดพักแน่นอนว่าพักมาเนี่ยไม่ได้พักแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้พักเฉยๆพักเพื่อที่จะ ถอยมาตั้งหลักตั้งสติแล้วไปรบข้างหน้านะคะ คนพักจริงๆไม่วางดาบไว้ใกล้ตัวหรอกนะคะนี่ยังวางดาบไว้ขนาบ ข้างๆตัวอยู่เลยนะคะมันเป็นการพักชั่วคราวพักเพื่อเรียกสตินะ Hierophant ไพ่ใบนี้สองใบนี้มันจะมีความหมายร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งคือเบรกพักยั้งเอาไว้เพื่อตั้งสติเพื่อทบทวนนะคะบางคนอาจจะได้ ไปวัดไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดีนะที่คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากเป็นเพศหญิงนะคะก็แนะนำค่ะว่า คือเข้าวัดเนี่ยตามชาวพุทธตามพุทธศาสนาดีอยู่แล้วนะต้องบอกตรงนี้ก่อนเข้าวัดก็ไหว้พระประธานในโบสถ์นั่นแหละนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือกราบไหว้ ได้ทุกองค์นะคะถ้าเกิดว่าจะทำบุญทำทานนะคะหรือจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปร่วมบุญอะไรเนี่ยได้หมดนะคะแต่ใครที่ชื่นชอบเรื่องของเทวดานะคะก็ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดในฝั่งเทวดานะเป็นเทวดาที่เป็นเพศหญิงนะคะพระแม่อุมาทุลคาอะไรแบบนี้เข้าเกณฑ์นะเข้าเกณฑ์คือหมายถึงว่าจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตานะคะให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องการงานเมื่อกี้เกริ่นเอาไว้แล้วว่าการงานเนี่ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนนะคะหรือว่า ดาวพฤหัสเนี่ยไปตกภพมรณะนะคะโปรเจกต์อะไรก็ตามที่คิดว่ามันจะรุ่งโรจน์มันจะก้าวต่อไปได้อาจจะถูกเบรกถูกพักเอาไว้นะคะ แต่เป็นการพักชั่วคราวเท่านั้นแหละเป็นการพักเพื่อที่ว่าผู้ใหญ่เขาคิดว่าจะ save เงินแล้วก็ save ตัวคุณเอง save พนักงานปกป้องพนักงานอะไรแบบนั้นด้วยให้มองในแง่บวกเนาะให้มองในแง่ดีนะคะแล้วก็ระยะเวลาที่โครงการชะลอหรือพักเนี้ยให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมคุณอาจจะถูกส่งเข้าไปในคอร์สของการอบรมฝึกฝนอะไรบางอย่างเพื่อพัฒนาศักยภาพคุณให้ดีขึ้นนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะเราจะเห็นว่าการเงินเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นเลยมีแต่ไพ่การเงินที่ห่วงเอาไว้งกเอาไว้กอดเอาไว้นะคะการเงินต้องรัดเข็มขัดมากพอสมควรเพราะว่ารายจ่ายคุณมีเยอะและตอนนี้เองแหละที่จะเริ่มมาดูมาตรวจสอบบัญชีของตัวเองอย่าทำไปแบบมืดแปดด้านต้องคิดค่ะว่าใน1ปีนี้อยากจะมีเงินเก็บเท่าไหร่นะคะแล้วใน1ปีนี้หนี้มันมีเท่าไหร่นะคะ บริหารให้หนี้กับเงินเก็บเนี่ยมัน balance กันได้ไหม นะคะดูแล้วเนี่ยอยากเก็บอะแต่ว่า ยากนิดนึงนะคะโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะยากนิดนึงอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเก็บให้เก็บในรูปแบบ อื่นๆไปเลยเช่นเอาไปลงในประกันนะคะหรือว่าของที่จะต้องเสียรายจ่ายที่จะต้องเสียเนี่ยให้ตัดไปตั้งแต่ต้นเดือนเลย list มาเขาบอกว่าต้องทำการบ้านน่าดูเลยแหละว่าใน1เดือนคุณมีรายจ่ายอะไรที่สำคัญและจำเป็น list มาให้หมดแล้วจ่ายออกไปก่อนในตอนที่เงินเดือนออกนะตอนนี้ยังต้นเดือนอยู่นะไปทำทันตรงนี้นะคะแล้วก็ แน่นอนเวลาที่ไพ่ Hierophant ขึ้นไพ่พระขึ้นเนี่ย บอกให้รู้ว่าเราไม่ได้ฟู่ฟ้าอะไรเรื่องเงินหรอกนะคะมีก็ เอาไปทำบุญ เอาไปทำบุญเอาไปบริจาคเอาไปเพื่อช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ หรือไม่เช่นนั้นก็มีคนอื่นๆเนี่ยมาขอพึ่งพาเราต้องเสียไปให้คนอื่นๆรอบๆตัวนะคะ ความรักล่ะ ความรักตอนนี้เนี่ย พอใครที่มีปัญหาเรื้อรังมาอยู่แล้วนะมีเกณฑ์นะคะว่าจะได้จากกันนะคะไพ่ใบนี้นี่หมายถึงจบจากกันนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ย มีรักใหม่เข้ามามีตัวเลือกในทันทีทันใดด้วยแต่ว่า ก็นั่งกอดอกอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยนะคะหรือไม่ก็คือคนเก่านั่นแหละมาง้อมาขอคืนดีมาแบบยื่นความรักให้คือคุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีความรักครั้งใหม่ขึ้นมาเขาก็เวลาเขาง้อเขาก็จะมาพร้อมกับ ขอโอกาสอีกทีนึงนะขอปรับปรุงตัวอะไรแบบนี้นะคะซึ่งคุณจะไม่สนใจละง้อไม่สำเร็จนะคะนี้สำหรับคนที่ทะเลาะกันยืดเยื้อเรื้อรังนะมีเกณฑ์ว่าจะได้แยกกันทางใครทางมันเนี่ยสูงทีเดียวต่อให้ไม่ได้ action ออกไปในเรื่องของทางกฎหมายแต่ทางการปฏิบัติอะคุณทำแล้วคุณอยู่ในมุมส่วนตัวตัวใครตัวมันไปละนะคะ ทีนี้คนที่มีบ้านมีครอบครัวมั่นคงบอกว่ามั่นคงอุดมสมบูรณ์ดีไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ระหองระแหงอะไรกันมาก่อนนะคะในพื้นดวงชะตาแต่มันก็มีความเสียใจมีคำพูดรุนแรงที่ทำให้แบบบาดเจ็บเสียใจนะคะกันแล้วก็ ยัง ถ้าหากว่ายังมั่นคงอยู่นะคะไม่ได้ถึงกับเลิกหรอกแต่คุณต้องเป็นฝ่ายยอมให้ฝ่ายหญิงนะคะเป็นฝ่ายยอมให้ผู้หญิงเขา action เขาตัดสินใจไปคุณเถียงยังไงไปคุณก็รบไม่ชนะเธอหรอกนะคะแล้วชนะมันก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมานะคะเป็นผู้ชายนี่เป็นสุภาพบุรุษเนี่ยต้องเกรงใจภรรยาเนาะใครที่เกรงใจภรรยาก็จะได้ดิบได้ดีนะคะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทุกๆคนหมดแล้วนะคะทั้งเรื่องการเงินการงานความรักอะไรทั้งหลายแหละโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาเบียดเบียนเมื่อ Hierophant ขึ้นนะคะก็จะบอกให้รู้ว่าไม่ได้มีอุบัติเหตุยังแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะยังอยู่ในความปกป้องคุ้มครองดูแลของเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะแต่ทีนี้ พอ พฤหัสเป็นมรณะอย่างที่บอกเลยโรคมันจะมีอย่างเดียวเลยโรคที่มากับความจำนะคะโรคที่แบบ สติสตังเลอะเลอะเลือนเลือนอะไรแบบนี้แล้วเมื่อดาวเขาเรียกว่าถ้าดูตามไพ่นะพฤหัสขึ้นมาเป็นตัวตนโรคอีกโรคหนึ่งที่คุณอาจจะต้องรบกวนจิตใจคุณก็คือพวกเรื่อง กรดไหลย้อนนะคะอย่าเครียดนะคะเรื่องกรดไหลย้อนเรื่องกระเพาะอาหารนะคะเรื่องหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องอาหารเป็นพิษเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะและอาหารนั่นเองนะคะไม่มีอะไรละจบแล้วสำหรับ ท่านที่เป็นเพศหญิงนะคะดูว่าก็ยังต้องใช้ความเก่งกาจความเป็นผู้นำแล้วก็แบบบุกตะลุยฝ่าฟันไปผู้หญิงคนไหนที่ยังโสดนะคะเป็นเกณฑ์ดีว่าคิดทำอะไรเนี่ยประสบความสำเร็จสูงในวันข้างหน้านะคะเพียงแต่ว่าภายในสัปดาห์นี้ภายในรอบสัปดาห์นี้นะคะต้นสัปดาห์นะคะให้เข้าวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปก่อนนะคะถ้าหากว่าอะไรที่มันยังไม่ได้ทันใจนักอย่าเพิ่งไปเร่งมันนะคะเร่งมันก็ใจร้อนอกแตกตายเปล่าๆนะคะเขาบอกให้นอนพักไว้ก่อนพักไว้เฉยๆก่อนนะคะแล้วจะได้ดีเองจบแล้วค่ะสำหรับดวงชะตานะคะสำหรับวันที่1ถึงวันที่7ของคนราศีเมษนะคะในปีพ.ศ. 2562 นี้นะคะถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจก็ไปกดไลค์กันได้นะคะกด Subscribe เอาไว้นะคะกดกระดิ่งไว้ที่ตำหนักดวงแล้วก็ไปกดถูกใจนะคะที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะเราพูดคุยติดต่อกันได้ตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูดวงส่วนตัวได้ที่ LINE ค่ะ Emmy Beauty นะคะเอาละค่ะก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ